น้องเกรซ น้องกายเคนดีแอนถอย
เย้ วันนี้มีอะไรมารีวิวคะ
เรือรบเครื่องบินเรือรบ
โอ้
เรือรบ
เรือบรรทุกเครื่องบิน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากกล่องนี่นะ ดูนะ ใหญ่กว่าตัวกายอีก
กายนี่เขาเลย
กายมาเยอะ
กายมายืนดิ
กายตัวใหญ่
ดูสิ
ดู
กว่า
มิดหัว
กล่องโอ้มิดหัวเลยถ้ากายหลบเป็นไง แอบมิดไหมลองนั่งยองๆไปสิ
อ๋อ
คืออย่างนี้
นี่ตัวหนูยังได้เลย
ก็มีคนบ่นมาหลายคนว่ามีแต่ของเล่นสาวๆน้องเกรซรีวิวตลอดเวลาเลย ทีนี้เราเลยเอาใจเด็กเด็กผู้ชายบ้างโดยการ
เด็กแนวหรือเปล่าเด็กแนวหรือเปล่า
เอ้ยเอาหลุดแล้ว <laughs> อะไรคะเนี่ยโอ้ยหลุดแล้ว
นี่เอามาจากไหน
เอามาจากไหนคะอันนี้อะไร
มาจากไหนอีให้
อาอีเอนะอีเอ
น้องสาวแม่แอน
เป็นคนซื้อมาให้
เดี๋ยวให้ดูชัดๆ
ซึ่ง มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ Special Force ก็คือเป็นกองทัพพิเศษ
Special มี
น่าจะมี2อย่างนะ เท่าที่ดูก็คือว่ามีฐานทัพบนบกใช่ป่ะ ฐานทัพบนบกเนี่ยสีเขียว
อย่าเพิ่งมั่วอย่าเพิ่งมั่ว
แล้วก็สามารถต่อสู้กับ เรือ บรรทุกเครื่องบิน
เรือรบ เรือบรรทุกเครื่องบิน
นะฮะแล้วก็เป็นอาจจะเป็น2เขาเรียกอะไรนะ2กองทัพเรามาดูหลังกล่องนิดนึง
แล้วทำไมวันนี้ป๊าป๊าไม่นั่งแทนหมาม่าเนี่ย
ก็มันเป็นของเล่นผู้ชายอ่ะใช่ไหมเราป๊าป๊าก็เลยจะมาช่วยเป็นทีมเกส
เออ ดีแล้วแหละเหมาะแล้วแหละเพราะว่าหมาม่า
ไม่มันอย่างนี้ไม่เป็น
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่ามันมีชุดหนึ่งที่เป็นเนี่ยเราต้องมาต่อเป็นประกอบเป็นฐานทัพบนบกนี่อันนี้ใช่ป่ะ
ดีแล้วที่แบบต้องช่วยหนู
แล้วก็เนี่ยของเต็มเลย แล้วก็มีฐานทัพบนเรือก็คือจะเป็น เรือบรรทุกเครื่องบินอีกชิ้นหนึ่งดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวคงต้องแบ่งทีมประกอบไม่งั้นอ่ะ
มันเยอะมากเลยนะคะเนี่ยฮะ
เยอะมากเลยใหญ่มากเลยอ่ะ
วันนี้เราจะเสร็จไหมคะ
อ่ะ มั่นใจไหมครับกายเราจะประกอบเนาะกายจะเป็นอะไรอ่ะกายจะเป็น
หนูเป็นบนบก
ฐานทัพหรือว่าจะเป็นเรือกายเป็นอะไรดี
หนูเป็นฐานทัพ
แกะเลยดีกว่าอ่ะ
หนูจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน
โอเคแบ่งกันลงตัวค่ะ
หนูจะเป็นเรือ
เดี๋ยวแกะเลยนะคะ ตอนนี้กล่องเบ้อเร่อเลยเอาออกมาโอ้โห
โอ้
โอ้โหมันใหญ่มากมันใหญ่มากเดี๋ยว
มันเยอะมากเลยนะคะเนี่ย มีรถมี
เราขออนุญาตวางบนพื้นดีกว่า
เกาะ
เพราะว่ามันวางไม่พอ
เอาโต๊ะออกไปเลยปะ
เอาโต๊ะออกก่อนนิดนึงดีกว่า
วีว่า
เอาโต๊ะเลื่อนมาตรงนี้
ไหนมีอะไรบ้าง
โอ้ยใหญ่มาก
มีจรวดแล้วมีเครื่องมีกล่องเก็บของเล่นมาให้ด้วย
โอ้นี่มีเครื่องบินหลาย
มีกล่องเก็บของเล่นมา
อันมากเลย
อ๋อ
นี่ แล้วก็ มีเป็นชิ้นส่วนที่เราต้องประกอบเนาะอันนี้ถ้าทางจะเป็นฐานทัพบนบกนี่ฐานทัพบนบกนี่เยอะมาก
นี่ของแก แล้วเขามีคู่มือให้ไหมมีคู่มือบอกมาไหม
นี่ น่าจะต้องมีนะไม่มีก็แย่เลยแหละอันนี้อะไรเอ่ย
แม่
อันนี้แผ่น
นี่ไง
อ๋อนี่เป็นปูค่ะเป็นปูว่าเหมือนฐานทัพนี่เห็นไหมฐานทัพ
ปู โอ้
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวนะ
ดีเนาะใช้ภาพแบบเสมือนจริงเลยอ่ะ
ใช่ใช่อ่ะต้องเถิบไปหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนนะอ่ะ
อ๋อมันดูวุ่นวายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเนี่ย
ดูวุ่นวายแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
นี่
นี่นะตอนนี้เป็นฐานดินนะคะ โอเค
นี่ดู
ซึ่งมันก็จะมีเพียบเลยต้องดูกล่องด้วยป่ะ
ดูอะไร เอาใหม่ไปอ๋อมีข้างในมีด้วย
นี่อันนี้ประตูใช่ไหม
นี่อ๋อ
โอ้โห
เป็นฐานทัพบนอันนี้เอาไว้ใส่ที่ยิงเลเซอร์
โอ้โห
นี่ดู
อะไรคะเนี่ย
แล้วนี้อีเอเอามาจากไหนรู้ไหมอ่ะ
อีเอไม่รู้ดิอีเอไม่บอก
นี่ดูนะ
หรือว่าอีเอขายเองก็ไม่รู้เพราะอีเอเป็นคน
ไข่
นำเข้าอีเอจะบอกว่าอีเอคือน้องสาวแม่แอนนำเข้าของเล่นมาจากจีนนะคะแต่ว่าไม่ได้ขายปลีกขายส่งเท่านั้น
ขาย ใช่ ก็เลยมีของเล่นเยอะมากอ่ะทีนี้เกส
ใช่บางทีไปหามาแล้วก็เลยซื้อมา
ต้องช่วยกันประกอบนิดนึงนะคะ
ของกายอ่ะให้มามาช่ว่ยกับ
นี อันเห็นไหมอันนี้ประกอบตามนี้
โอ้ยยากอ่ะ
<laughs> ยากไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็รู้
ยากเหรอเฮ้ยหมามาว่าวันนี้ผมเก
แต่หนูว่ามันยาก
ไม่ง่ายไม่ง่ายอ่ะไม่
สสวยมากเลยนะเนี่ย
สวยสิ
ผมเกสสวย
คนสวยอ่ะ
ทรง เสาอากาศค่ะ
ธงเสาอากาศอ๋อเดี๋ยวมันเป็นหอบังคับการบินพอดีเลย
ถ้าเดินนี่นะ ใช่เลย
ส่งสัญญาณ
แต่ทรงนี้นะห้ามเดินตอนฝนตกนะ ทำไมรู้ป่ะ
ฟ้าผ่า
ผ่ากันหัว อ่ะกายตอนนี้กายประกอบนี่แล้วค่ะกายประกอบเรือบรรทุกเครื่องบินแล้ว
นี่
อันนี้อ๋อนี่
ได้แล้วป๊าป๊าได้แล้วนั้น
โอ๊ยกาย
อันไหนคะโอ้
นี่
เกสใช่เลยค่ะต้องอย่างนี้แหละค่ะ
ยังไงนะคะยังไงนะคะ
ประกอบค่ะ ต้องอย่างนี้ป่ะคะใช่
แล้วมาป๊าป๊าไม่ดูคู่มือซะหน่อย
เฮ้ย ไม่ใช่ของเกสต้องทางนี้ค่ะอ๋อมันสองข้างถูกแล้วนี่ไงคู่มืออยู่ตรงนี้แหละมามะ
พ่อลูกสองคนนะคะ
นี่ไงเพราะคู่มือมันอยู่ตรงนี้แหละหลังกล่องเลย
อ๋อ เพราะคู่มืออยู่หลังกล่องเลยเขามีวิธีบอกชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่วิธีบอกไม่ค่อยชัดเจนหรอก
แต่ว่าเดาๆคำ
ไม่อย่างนี้มานี่
หนูงงอ่ะ
ห
งง
นูงงเด้งงเด้
ป๊า ก็งงค่ะงงเด้งงเด้ค่ะ
นี่ไงอันนี้
แล้วป๊างงเด้ไหมคะ
งงเด้งงเด้
เสร็จแล้วป๊าป๊าตรงนี้
ถ้าป๊าป๊ามีอย่างนี้นะลบทั้งวันอ่ะ
เด็กๆเราไม่มีอะไรเล่นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยลบทั้งวันเลยโอ้นี่มีปืนต่อสู้อากาศยานด้วยนะ เป็นไงเป็นไง
อันนี้นะคะฐานทัพเรือเสร็จเรียบร้อย
เรือบรรทุกเครื่องบินเหรอคะอ๋อติดสติกเกอร์ยัง
ใช่แล้ว ติดหมดแล้ว
เรือใหญ่ของเรากายเรือใหญ่ของเราเนี่ยเป็นตางูอันนี้ก็ตางู
แล้วก็มีอันนี้ อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เอาไว้ปล่อยแบบว่าเรือลงน้ำ
แล้ว
เอาไปเนี่ยแอบดูของฝั่งตรงข้ามบ้างแต่
นี่กำลัง ฝั่งตรงข้ามนะคะจริงๆมีรถเทียบเลยนะคะเนี่ยกองทัพเรา เอารถไปต่อสู้กับเครื่องบินค่ะ
เฮ้ยป๊าป๊า
ครับนี้จะไหวไหมคะมีแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ค่ะอันนี้
ตลกว่ะ นี่นะคะโอ้โหนี่ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ
ชื่อ ไปกินจ้า
เด็ดทหารเนี่ยทหารเยอะเหลือเกิน คือเราก็งงอยู่ว่า ทหารภาคพื้นดินอย่างนี้จะไปต่อสู้กับ F-16 ได้ยังไง
เดี๋ยวลองดูค่ะจะทำอะไรอยู่คะ
ติดติ๊กเกอร์
ติดสติ๊กเกอร์ค่ะ
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์เหรอคะ ฝีมือป๊าป๊าติดสติกเกอร์นะคะ
เดี๋ยวนะเอาไอ้แท่นนี้ออกก่อนได้ไหม
ป๊าป๊าง่อยค่ะง่อย
เดี๋ยวดิเอาแท่งนี้ออกก่อน มันจะได้ถนัดหน่อย
โอเคโอ้ยป๊าป๊าทำธงตกเลยอ่ะ
โอ้แย่แล้วค่ะ
แย่แล้วค่ะดึงดีๆนะ
ค่อยๆดึงค่ะ โอ้ ขาดค่ะ
ป๊า
ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆ ถ้วยนี่ยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆเวลาหนูทำขาดนะป๊าป๊าบอกว่าเฮ้ยอย่าทำขาดดิ
<laughs> ตอนนี้เราก็ต่อฐานทัพบนบกเสร็จแล้วนะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเข้ามานะตรงประตูฐานทัพนี่นะเปิดปิดประตูได้นะคะอย่างนี้มีทหารเฝ้ายามตรงนี้ค่ะสักคนหนึ่งกับตรงนี้
ชู
ส่วนแล้วมีปืนต่อต้านศัตรูรถถังอยู่ตรงนี้นะคะ
ใหญ่มากเลย
มันลบแล
ใหญ่มาก
นะ
้ว
ซึ่งมันหมุนได้ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าธรรมดา
นี่ยังไม่ถึงเวลา
อ๋
นะหมุนได้
ลบยัง
อ
เข้ามาจะมีลานจอดรถนะคะเต็มไปหมดเลยมีรถถัง
ลบแล้ว
มีเฮลิคอปเตอร์มีรถต่างๆโอ้ยเครื่องบินมันลำใหญ่ไหมเปล่าคะมันวิ่งขึ้นมันก็ชนสิคะเอาแค่
ลบ
F16 มาก็พอของเราอันเดียวพอทางขึ้นนะคะรถสามารถขึ้นลงนี้ได
การได้เลย้
ดู นี่รถสามารถขึ้นทางนี้
ไกเอาเครื่องบินไป3 คันแล้วไปเอา
ทหารก็ประจำการตรงนี้นะมีปืนต่อต้านอากาศยานนะคะถ้าเครื่องบินมาสอยร่วงอ่ะดูดิ
ยังไม่ลบ กลับ
อื
นี่สอยร่วงนะฮะ
มสุดยอด
แล้วก็มีปืนตรงนี้นะคะหมุนได้เหมือนกันป้อมทหารอยู่ข้างบนนะ
อันนี้เปิดปิดได้นะ เฮ้ยเอาไปเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพังอันนี้เปิดปิดได้
ส่วนปืนตรงนี้นะคะ สามารถขยับได้เหมือนกันนะคะนี่ใช่
รัวเลยใช่ไหมคะปืนกล
มีตรงนี้มีป้อมทหารด้วยดูอันหนึงด้วยนะนี่
มีทหารไหมไม่มี
นี่
ไม่มีใส่ได้ตรงนี้มีเรือค่ะแล่นประจำการมีทหารนาวิกโยธินด้วยนะ
มี
อ๋อแล้วทำไมทหารไปนอนอยู่ในน้ำ
นี่ ไม่มันว่ายน้ำค่ะนี่
อ๋อ
คือท้องน้ำออกมาเห็นไหมคะ
เขาไม่ใช่หมอบอยู่บนบกอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ดูรูปสินี่ว่ายน้ำอยู่
ไม่ใช่ เขาว่ายน้ำอยู่
อ๋อโอเคโอเคมามาผิดเอง
ว่ายน้ำอยู่นะคะ เอาละมาดูทางกองทัพเรือบ้างค่ะกองทัพเรือนี่รู้สึกว่าของจะน้อยนะ <laughs> แต่ว่าเรือเนี่ยมันเล่นได้นะคะเพราะว่ามีล้ออยู่ข้างล่างนะ
ใช่
นี่
แล้วก็มีปืน
ของจริงเรือมีล้อด้วยเหรอคะ
ต่อสู้นะคะนี่แล้วมีหอบังอุ้ยหอบังคับการอ่ะโอ้ตรงนี้ลากมาได้เหรอคะโอ้
นี่ได้
อันเนี้ยพอไปเกยที่บก
เดี๋ยวลากได้ไหมดู
อันนี้เปิดได้
อ่ะให้
อ๋อ
ลงไปได้ค่ะ
โอเค โอเคนี่เราทีมเดียวกันหรือเราจะสู้กันฮะกายเราสู้กันหรือว่าเราทีมเดียวกัน
ลบดูกัน
สู้กันเหรองั้นเราต้องแบ่งทีมมาสิคะ
ช่วยอยู่ที่ป๊าป๊า
เดี๋ยวต้องขยับคนละทีนะเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่าต่างคนต่างนี่เริ่มจากกองทัพเรือก่อนเลยโจมตีหนึ่งทีเอาแล่นออกจากนี่ก่อนแล่นออกจากท่าเรือก่อนนี่ต้องวิ่งอย่างนี้ค่ะเวลาออกมาเครื่องบินต้องไงคะต้องวิ่งเร็วๆแล้ว take off ขึ้นค่ะไม่ใช่ครับกายวิ่งอย่างนี้ นี่ดูนะ วิ่งมาใหม่ โอ้โห
ทำไมเป็น
ยิงไหมฮะเอายิงยิงยิงปุ๊บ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 โอ้โห
ปุ้ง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 
สร้างความเสียหายได้เล็กน้อยนะฮะทหารตายไป2 คนอ๋อ
คนนี้ไม่ตายคนนี้
แล้ว เกสแล้วทีมเราอ่ะมันมีรถถังแล้วจะไปสู้กับเรือได้ยังไงอ่ะเรือมันอยู่ด้านไกลอ่ะฮะ
คนนี้มีเรามีของ
ว่ายน้ำมา
เดี๋ยวเราเอาเฮลิคอปเตอร์โดดคนเข้าไปสู้ก่อนดีไหม
ว่ายน้ำมา
พาคนไป
นี่เราส่งทหารออกไป2 อันนะคะเป็นทหารแบบว่ายน้ำไปคนหนึ่ง
เฮ้ยอย่าส่งไอ้คนนี้ไป
กับนั่งเรือปองแปงไปทีหนึ่งอ่ะโอ้โห ตอนนี้เราก็ให้เห็นทั้งกองทัพเรือและกองทัพบกเรียบร้อยแล้วนะคลิปหน้าเป็นยังไงเมื่อมีไดโนเสาร์ฮ่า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 มาบุกเมืองด้วยกองทัพจะต่อสู้ได้ไหมติดตามคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย